นี่จะเป็นวิดีโอแรกๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่ผมจะ เล่นเกรดเดอร์นะครับนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเกรดเดอร์ Cat นะอันนี้จะเป็นกระบอกไฮดรอลิกเนาะ ก็มี 3-4 กระบอกก็เหมือนเดิมครับยกได้แล้วก็หมุนได้เหมือนเดิมนะครับไม่สามารถที่จะเอียงหรือว่า เอียงองศาหรือขยับซ้ายขวาได้นะครับมีแค่ option หมุนแล้วก็ยกเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับนะ มีแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยว มันรู้สึกว่าจะมีแบบว่าเหมือนสอนอ่ะเหมือนแนะนำอ่ะเป็นรถนะเดี๋ยวผมเลือกหาเป็น เกรดเดอร์นี่ไงเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า หาเป็นเกรดเดอร์นะครับ มอเตอร์เกรดเดอร์นะครับผม มอไหน เฮ้ยเกรดเดอร์มันอยู่ไหนอ่ะ มันสามารถที่จะ มาเขาแนะนำนะครับว่า นี่ไงมี2คัน คืออ้าวมึงไม่มีแนะนำบังคับเลยเหรออ๋อนี่ไง อ๋อถ้าใช้จอยก็นี่ไงอนาล็อก R นะครับแค่นั้นเอง ลงกับอนาล็อก ฝั่ง R ลงกับขวาเท่านั้นเอง <laughs> มีแค่นั้นจริงๆครับ คันนี้ก็สามารถกด X แล้วก็สามารถที่จะวางอันนี้ลงได้นะครับ โอเคมันก็ได้แค่นี้เองนะครับท่านผู้ชม มันมีแค่นี้มันก็ต้องเอาแค่นี้เนาะ มาถอยถอย ถอยช้ามากเลยว่ะ จืบโอเคลงได้แค่นี้นะครับ โอ้โหรถไม่ค่อยแรงซะด้วย โอ้โห แล้วพี่จะซิ่งไปไหนได้ พี่จะซิ่งไปไหนครับเนี่ย โอ้โหเป็นเกรเดอร์ที่แบบว่าทำงานยากมากๆครับแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขึ้นแคทคันนี้ดูกันดีกว่า แคทคันนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับแม่ใครจะไปรู้อาจจะดีกว่ากันได้เพราะว่ารถมันคันใหญ่กว่าไง ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ นี่ หมุนออกนี่เอาหมุนเอียงออกฝั่งนี้แล้วกัน จะรีบไปไหนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเคโอเคค่อยๆเกตไป ข้างหน้าเป็นเนินครับ จะปีนเนินได้หรือเปล่าเนี่ย ข้างหน้าเป็นเนินข้างหน้าเป็นเนิน เกตเนินได้ไหมเกตได้ไหม โอ้หนักจังเลยหนักจังเลย เกตไม่ไหว ไอ้บ้ารถคันยังใหญ่มึงเอาแรงไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห ผมคิดถึงรถขุดผมเลยอ่ะผมเจอแบบเนี้ย รถคันยังใหญ่เอาแรงไปไหน โอ้โหหนักจังเลย หนักจุง แล้วประเด็นคือลงสุดแล้วนะครับ ประเด็นคือลงได้แค่นี้ ลงอีกไม่ได้แล้วอ่ะ ประเด็นคือมันลงสุดแล้วอ่ะ คือมันได้แค่นี้จริงๆอ่ะเนี่ย คือ ผมจะบอกว่าไงอ่ะมันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเกรดเดอร์มันทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้จะทำงานจริงๆจังๆก็ไม่ได้ จะให้ผมพูดว่าไงอ่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะ เนาะ เนี่ยสาเหตุที่ผมไม่ค่อยเล่นเกรดเดอร์ครับแต่วันนี้ผมอยากลองไง วันนี้ผมแค่อยากเอามาลองเฉยๆ ดูที่ว่าตรงนี้จะไหวหรือเปล่า อันนี้มันเลี้ยวดูแปลกๆว่ะโอ้โหคันนี้แม่งยังแรงกว่าเลยเนี่ย คันนี้ยังแรงกว่าเลยเนี่ย เอาดิ คันนี้แม่งยังแรงกว่าเลยเนี่ย ไป อ๋อคันนั้นอ๋อคันนี้มันมีผ่านหน้าก็ว่าทำไมมันดันง่าย70%นะครับไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มหรือเปล่านี่ผมไม่ได้มองด้วยดิประเด็นนะผู้ชมสร้างถนน4เลนครับมา สร้างถนน4เลน ปึ๊บโอเค ผมเอารถออกไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะรถออกไปก่อนจะได้ไม่ต้อง โอ้โหมึงพี่ออกได้แค่นี้เองเหรอวะ โอเคไม่เป็นไรครับผมมา ชิวครับชิวไป เกตกลับนะครับทีนี้ครับ กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละ ปึ๊บมา ปึ๊บกลับไปกลับมาเกตให้มันเรียบอ่ะท่านผู้ชมเอาง่ายๆ หนักจังเลยอู้แรงไม่มีแรงไม่มีแรงไม่ไหว แรงไม่มีแรงน้อยเอ้ยผอมแห้งแรงน้อยไปเฮ้ย รถคันยังใหญ่โอ้โห รถคันยังใหญ่ มันต้องขึ้นอีกสักนิดนึงเหรอ โอ้แรงเดินหน้ายังไม่มีเลยท่านผู้ชมเลยมันจะไปเกตได้ยังไงอ่ะ แค่แรงเดินยังไม่มีเลยเนี่ย แค่แรงเดินยังไม่มีเลยเนี่ยโอ้ ไปดิ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้แค่แรงเดินยังไม่มีเลย ให้ตายเถอะซาลาอุ้ยไม่ใช่ซาร่า แค่แรงเดินยังไม่มีเลยท่านผู้ชมแล้วเราจะเอาไปทำอะไรกิน มันจะเอาอะไรไปกินเนี่ยมันจะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย เกตมา โอ้โหเนี่ยเอาเกตเนี่ยเกตดินกองใหญ่ๆเนี่ย ยังไม่ไหวนะครับ ไหวไหมไหวไหม เกตให้มันเรียบอ่ะจุดประสงค์ก็คือผมจะเกตให้มันเรียบนะครับ ยัง 70% อยู่นะครับผม ยังไม่เพิ่มนะตอนนี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาเคลสดูดิแม่งน่ารำคาญชิบหายหงุดหงิดชิบหายยืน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  เหมือนกันปะเนี่ย อันนี้มันเลี้ยวดูแปลกๆนะอุ้ยมันเลี้ยวได้เยอะมากเลยล่ะ เลี้ยวได้เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้คือเกรดอยู่นะเนี่ยมึงเกรดจริงปะเนี่ย พี่เกรดจริงปะเนี่ย โอ้ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมมึงเกรดจริงปะเนี่ย มันเกรดจริงปะเนี่ย เดี๋ยว มันอะไรของมันเนี่ยมันเกรดจริงปะเนี่ย โอ้ ผมเลยปวดประสาทกับเกรดเดอร์นี้จริงๆ71% แล้วนะครับ โอ้โห โอเคเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะเอารถขุด นะครับเขี่ยแล้วกันนะ ตามจริงมันผิดประเภทครับแต่ว่า ไม่ไหวครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับ โอ้นี่อะไรนี่แรงว่ะอันนี้แรงว่ะ เอากองใหญ่ๆดูดิกองใหญ่ๆดูดิ อันนี้คือเกตอยู่นะอันนี้คือเกตอยู่นะ อันนี้คือเกตอยู่นะ อันนี้คือเกตอยู่นะ โอ้โหเกตเด้อพี่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ โอ้ มันทำคอนเทนต์อะไรไม่ได้เลยครับทุกคน โอ้โห ตามให้มันเรียบไป วิดีโอหน้าผมจะเอารถขุด มาเกรดดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าเอ้ยเอารถขุดมา รถขุดก็ไม่มีผานนะครับ โอ้มันสามารถเลี้ยวแบบว่าวงแบบแคบๆได้เลยอะเนาะ รถขุดเคลสนะครับ โอเคคนดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ไม่เอาอีกแล้วล่ะเกรดเดอร์เนี่ยไม่เอาแล้ว เอา JCB ดีกว่า เดี๋ยวพา JCB ทำงานเพลินๆแล้ว โอ้อันนี้มันไม่เพลินนะมันหัวร้อนนะครับผม หัวร้อนจัดเลยอ่ะ โอ้ดูเขาเกต อืดอืดอืดโอ้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับแม่โล่งจัดเลยเว้ย โอ้ งานยากจริงๆครับ